10. นาคิตะสูตร ว่าด้วยพระนาคิตะ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศล พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จถึงหมู่บ้านพราหมณ์แคว้นโกศลชื่ออิชานังคละ เล่ากันว่า คราวนั้น พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ราวป่าชื่ออิชานังคละ ใกล้หมู่บ้านพราหมณ์ชื่ออิชานังคละ พวกพราหมณ์และคหบดีชาวบ้านอิชานังคละได้ทราบข่าวว่า ท่านผู้เจริญ ข่าวว่า พระสมณโคดมศากยบุตร ทรงพระผนวชจากศากยะตระกูล เสด็จถึงบ้านอิชานังคละ ประทับอยู่ที่ราวป่าชื่ออิชานังคละ ใกล้หมู่บ้านพราหมณ์ชื่ออิชานังคละ ท่านพระสมณโคดมพระองค์นั้น มีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงรู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก และหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ด้วยพระองค์เองแล้ว จึงประกาศให้ผู้อื่นรู้ตาม ทรงแสดงธรรมมีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง มีความงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน การได้พบพระอรหันต์เช่นนี้เป็นความดีอย่างแท้จริง ครั้นคืนนั้นผ่านไป พราหมณ์และคหบดีชาวบ้านอิชานังคละ จึงพากันถือเอาของเคี้ยวของฉันเป็นอันมาก เข้าไปถึงราวป่าชื่ออิชานังคละ ได้ยืนชุมนุมกันส่งเสียงอื้ออึงที่ซุ้มประตูด้านนอก สมัยนั้นแล ท่านพระนาคิตะเป็นอุปถากของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกท่านพระนาคิตะมาตรัสถามว่า นาคิตะ คนพวกไหนส่งเสียงอื้ออึงอยู่นั้น คล้ายพวกชาวประมงแย่งปลากัน ท่านพระนาคิตะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พราหมณ์และคหบดีชาวบ้านอิชานังคละเหล่านั้น พากันถือเอาของเคี้ยวของฉันเป็นอันมาก มายืนชุมนุมกันอยู่ที่ซุ้มประตูด้านนอก เพื่อถวายพระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า นาคิตะ เราไม่ติดยศและยศก็ไม่ติดเรา ผู้ใดแลไม่ได้ตามความปรารถนาไม่ได้โดยไม่ยากไม่ได้โดยไม่ลำบากซึ่งเนกขมสุขปวิเวกสุข อุปสมะสุข สัมโพธสุขที่เราได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากนี้ ผู้นั้นชื่อว่ายินดีสุขที่ไม่สะอาดสุขในการนอนหลับและสุขที่อิงอาศัยลาภสักการะและการสรรเสริญ ท่านพระนาคิตะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้ขอพระผู้มีพระภาคผู้สุคตจงทรงรับ บัดนี้เป็นเวลาที่พระผู้มีพระภาคจะทรงรับ พระองค์จะเสด็จไปทางใดๆพราหมณ์ข้าบดีชาวนิคมและชาวชนบทก็จักหลั่งไหลไปทางนั้นๆ เปรียบเหมือนเมื่อฝนเม็ดใหญ่ตกลงมา น้ำย่อมไหลไปตามที่ลุ่ม ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะพระผู้มีพระภาคทรงมีศีลและปัญญา พระผู้มีพระภาคตรัสว่า นาคิตะ เราไม่ติดยศและยศก็ไม่ติดเรา ผู้ใดแลไม่ได้ตามความปรารถนาไม่ได้โดยไม่ยากไม่ได้โดยไม่ลำบากซึ่งเนกขมสุขปวิเวกสุข อุปสมะสุขสัมโพธสุขที่เราได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากนี้ ผู้นั้นชื่อว่ายินดีสุขที่ไม่สะอาดสุขในการนอนหลับและสุขที่อิงอาศัยลาภสักการะและการสรรเสริญ นาคิตะ อาหารที่กินดื่มเคี้ยวและลิ้มย่อมกลายเป็นอุจจาระและปัสสาวะ นี้เป็นผลแห่งอาหารนั้น ปิยชนเกิดมีโสกะความโศกปริเทวะความร่ำไรทุกข์ความทุกข์กายโทมนัสความทุกข์ใจ และอุปายาสความแค้นใจ เพราะสิ่งที่รักแปรเป็นอื่นไป นี้เป็นผลแห่งความรักนั้น ความเป็นของปฏิกูลในอสุภนิมิตย่อมตั้งอยู่แก่ภิกษุผู้ขวนขวายการประกอบตามอสุภนิมิต นี้เป็นผลแห่งการประกอบตามอสุภนิมิตนั้น ความเป็นของปฏิกูลในผัสสะ ย่อมตั้งอยู่แก่ภิกษุผู้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในผัสสายตนะหกอยู่ นี้เป็นผลแห่งการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ในผัสสายตนะนั้น ความเป็นของปฏิกูลในอุปาทานย่อมตั้งอยู่แก่ภิกษุผู้พิจารณาเห็นความเกิดและความดับในอุปาทานขันธ์ห้า นี้เป็นผลแห่งการพิจารณาเห็นความเกิดและความดับในอุปาทานขันธ์ห้านั้น นาคิตะสูตรที่10จบ